สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ครับ ประจำวันพุธที่ 6 กันยายน 2566 นะครับ ก็มาเริ่มดูกันนะวันนี้ก็ตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของ AP กันนะครับ สำหรับหุ้น AP เนี่ยที่ทางลูกเพจถามเข้ามาเนาะเราก็จะเห็นว่าถ้าดูในเชิงของพื้นฐานก่อนนะครับ Consensus ก็ให้ Target Price ไว้ที่ 14 บาท 40 สตางค์นะครับมี upside อยู่ประมาณสัก 15% นะครับแล้วก็มีคน cover อยู่ 13 เจ้า ก็ โดยรวมนะครับในเชิงของพื้นฐานก็ดูเหมือนมี upside อยู่พอสมควรเนาะแต่อย่างไรแล้วก็ตามเนี่ยในเชิงของเทคนิคเองเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าAP เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงในเชิงที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเวลาที่แบบขึ้นมาแตะแถวๆโซนสักเกือบๆ13 บาทเนี่ย ก็มักจะเผชิญกับแรงขายมาโดยตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยจุดเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังกันเป็นอย่างมากเลยล่ะ <laughs> นะครับ ราคาก็ดูค่อนข้างที่จะปรับตัวขึ้นได้อย่างจำกัดเนาะขณะที่แนวรับเองเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นอยู่แถวโซนสักตรงนี้นะครับ 12 บาท 30 สตางค์เนาะกับ 12 บาท ดังนั้นนะครับ AP เนี่ยถ้าหากใครที่แบบยังไม่มีของเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะฮะในการเข้าไปซื้อ เพราะว่า upside ดูแล้วไม่ค่อยคุ้มกับ downside ที่เราจะต้องแบกรับมันเนาะ ก็ระมัดระวังนะครับในการเทรดไปก่อน ต่อไปครับเป็นในส่วนของ ARIP นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็นะครับจะเห็นว่าในเชิงพื้นฐานเนี่ยไม่มี consensus cover เลยเนาะ ในเชิงของ technical เองเนี่ยเราเห็นว่าราคาเริ่มปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ จากสักโซน 90 สตางค์เนี่ย ขึ้นมาระหว่างวัน week เนี่ยนะครับระหว่าง week เนี่ยขึ้นไปเกือบเกือบบาท 30 นะครับ แล้วก็ชะลอตัวลงมาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับ 1 บาท 16 สตางค์ ซึ่งโดยรวมเนี่ยสำหรับตัวของ ARIP เนี่ย เราเห็นว่าราคาขึ้นไปเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงแถวบาท 30 เนี่ย เสร็จแล้วเราก็เริ่มโดน เทขายออกมานะครับ ราคาก็เริ่มย่อตัวลงมา ซึ่งถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยนะครับในภาพ time frame day เราอาจจะเห็นรับในระดับถัดไปก็ประมาณสักโซนบาท1บาท 12 สตางค์นะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ แนวต้านก็บาทที่6เนาะ ดูแล้วค่อนข้างที่จะ เริ่มที่จะปรับตัวขึ้นได้ลำบากหน่อยนะครับ ราคาก็คงอยู่ประมาณนี้ครับ บาท 12 ถึงบาท 26 เนาะจุดสำคัญคือบาทหนึ่งอย่าหลุดลงมานะครับสำหรับตัวของ ARIP ประมาณบาทหนึ่งเนาะโอเค ถัดไปครับจะเป็นในส่วนบ้านปู บ้านปูวันนี้ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะ ปิดไปที่8บาท40 สตางค์นะครับและที่ consensus เองเนี่ยเราเห็นว่าบ้านปูเนี่ยมี target price ที่8บาท80 สตางค์ก็มี upside อยู่มาสัก 4.93%นะครับ มี upside อยู่เล็กน้อย ก็มี cover อยู่ 7 เจ้านะครับที่คนที่ให้ target price ที่ต่ำสุดเลยนะครับ จะอยู่ที่6บาท50 สตางค์นะครับ strong sell อยู่ 3 เจ้าเลย เพราะงั้นจริงๆ แล้วในเชิงพื้นฐานเองก็ไม่ได้ดูดีนะ ต้องบอกก่อนนะครับ มี recommend sell ซะด้วยนะครับที่ในเชิงของ technical เองเนี่ย จะเห็นว่าราคาเนี่ยก็หลังจากลงมา test แถวๆโซน 8 บาทเนี่ย เสร็จปุ๊บก็เริ่มเหมือนมีการฟื้นตัวให้เห็นนะสำหรับตรงบ้านปู ซึ่งก็จะเป็นการฟื้นตัวไปหาโซนเนี่ยถ้าดูจากที่ผ่านมานะอาจจะโซน9บาท15 9บาท80 อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือภาพที่เห็นใน time frame week ก่อน แต่ถ้าดูภาพใน time frame day ล่ะ ภาพ time frame day แล้วก็ใช้ตรง pivot ประกอบเนี่ย จริงๆ ทรงก็ดูดีนะ ผมเรียกว่าทรงดูดีเลยแหละ เป็นผมเนี่ยก็เนี่ยรู้ไว้แล้วกันหลุด 8 บาทก็ เสียทรงนะครับ แต่ตอนนี้ไม่หลุดไงนะครับ เราก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมา แนวต้านก็อาจเห็นสักโซน R1 ก็8บาท70นะครับ อีกโซนหนึ่งก็โซน PP เป็น8บาท95นะครับสำหรับตัวบ้านปูก็โอเคครับ เริ่มเห็นการฟื้นตัวแล้ว น่าสนใจนะครับในรอบนี้ ถัดไปครับเป็นในส่วนของ BBL นะ BBL เนี่ยภาพ time frame week ก็ดูค่อนข้างเสียทรงนะครับ จากการที่ทำสัญญาณเป็น bearish divergence นะครับ ดูจาก RSI เนาะที่ตัวของregression trend เองเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาก็ขึ้นมาแตะแถว 1 SD เสร็จแล้วก็เริ่มย่อๆลงมานะครับ ก็มีโอกาสครับที่จะย่อมาหาแถวระดับลบ1 SD ลบ2 SD ตามลำดับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งได้ดูจากรูปนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแนวรับในโซนถัดไปของ time frame week อยู่ที่ประมาณสัก 163 บาทนะเนาะสำหรับ BBL ซึ่งก็อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับพื้นฐานนะครับ เราเห็นว่าพื้นฐานของ BBL เนี่ยโหดูแบบดีมากเลยนะครับเขา recommend buy กันนะครับ target price ก็ 191 นะครับ strong buy 21 เจ้า จากโคทั้งหมด 26 เจ้าเลยสำหรับตัว BBL นะครับคราวที่ถ้ามาดูในภาพของ time frame day เนี่ย time frame week เมื่อกี้ดูไม่ค่อยดีนะ ภาพใหญ่เนี่ย แต่ถ้าดูภาพแบบย่อยๆ เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยลงมาแตะ ราคาลงมาแตะแนวรับสำคัญได้แล้วนะครับ ตรง 164.5 หรือ 115 บาทนี่แหละนะครับ แล้วก็เริ่มฟื้นตัว ซึ่งถ้าดูจากรูปเนี่ย ถามว่าถ้าฟื้นตัวไปเขาจะไปหาแนวต้านที่เท่าไหร่ได้บ้างนะครับ ก็อาจจะเห็นแถวๆโซน PP ตรง 170.1 นะครับ กับถ้าอย่างดีเลยนะ อย่างดีเลยก็คือขึ้นไป 174 เท่านั้นนะครับณเวลานี้ แต่เบื้องต้นดูที่ 170 ก่อนนะครับ ผมกังวลว่าถ้าภาพ week ไม่ค่อยดูไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะแค่แบบในภาพ day อาจจะแค่rebound ไป 170 เสร็จแล้ว จะลงต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ ต้องระมัดระวังสำหรับตัว BBL นะครับ เป็นความเสี่ยงนะครับ ถัดไปเป็นเบทาโก BTG เราก็จะเห็นว่าสำหรับเบทาโกเนี่ย มีการฟื้นตัวขึ้นมา หน่อยนึงนะจากโซน 21 บาทเนี่ยขึ้นมาถึง 26 บาท แล้วก็เริ่มย่อๆลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าดูจาก consensus เองเนี่ย เราเห็นว่าเบทาโกนะครับก็มี target price อยู่แถวระดับ 25 บาท 90 สตางค์ก็ไม่ได้ห่างจากจุดนี้เท่าไหร่นะครับ มี upside มาสัก 6 บาท 6%กว่าๆซึ่งในภาพของ time frame week เนี่ยเราก็เริ่มเห็นถึงการติดนะติดตรงแถวโซน 26 บาท 25 สตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เริ่มย่อๆลงมาเนาะภาพ day เองเนี่ยติดชัดเจนเลยเนี่ยไอ้ตรง 26.1 เนี่ย เสร็จแล้วก็ย่อลงมาเข้าหาจุด PP ตรง 24.3 ซึ่งหากราคาหลุด PP ลงมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดที่บ่งชี้ถึงเทรนด์ที่เปลี่ยนไปนะครับ จากเดิมที่เริ่มกลับมาเป็น up trend ได้เนี่ยนะครับ แต่อันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนจาก up trend ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาหาแนวรับที่ 23.9 22.7 นะครับสำหรับตัวของ BTG ถัดไปจะเป็น GPSC สำหรับตรง GPSC เองเนี่ยเราเห็นว่าราคาเนี่ยก็มีการทำ new low ทำ new low ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ปิดที่ระดับ 51 บาท 25 สตางค์นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยสอดคล้องกับพื้นฐานสักเท่าไหร่เลยนะ เพราะว่าพื้นฐานเองเนี่ย consensus ครับเขาให้ target กันอยู่ที่ 71 บาท 50 สตางค์ มีคน cover อยู่ 16 เจ้านะครับ แต่ก็มีคนให้ target price ต่ำสุดเลยอยู่ที่ 50 บาทนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นราคาปรับลงมาอยู่เรื่อยๆนะครับ สลับ new sideway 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 down อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงไหลลงมาเรื่อยๆ ไม่ได้ลงแรงมาก เนี่ยล่าสุดก็จะเป็นอยู่ประมาณเนี้ยครับ <coughs> เหมือนจะแกว่งอยู่ในกรอบประมาณเนี้ยจ่อจะหลุด 50 บาทลงมานะครับ ก็ถ้าหากหลุด 50 บาทลงมาก็เรียกได้ว่าไม่มีของถ้าหากหลุด 50 บาทลงมาเนี่ย เรียกได้ว่ามีของอยู่เนี่ย ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรเดียขายทิ้งเลยก็ได้นะ <laughs> เพราะว่ามันเสียทรงนะครับราคาทำ new low อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ากลับกันถ้าหากแบบเฮ้ยเราเริ่มเห็นถึงการฟื้นตัวนะครับ แถวเนี้ยก็ราคามันคงกลับมาอยู่ในกรอบเดิมนะครับ 50ถึง57 บาทอะไรแบบนี้สำหรับตัว GPSC ต่อไปครับเป็นในส่วนของ SAWAD สำหรับ SAWAD เองเนี่ยเราจะเห็นว่าเนาะราคาล่าสุดเองเนี่ยก็หลุดระดับ PP ลงมาแล้ว ตอนแรกเหมือนจะพยายามขึ้นไปเหนือ PP ได้ แต่ขึ้นไปแตะเสร็จปุ๊บก็เริ่มย่อๆลงมา เพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ย SAWAD ราคาก็ไม่ได้ไปไหนนะ ก็คงอยู่ในกรอบเดิมสัก 46 ถึงนี่ครับ 51 นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เห็นในภาพใหญ่ อันนี้ที่เห็นในภาพแบบย่อยๆลงมาอย่าง time frame day เองเราเห็นราคาที่ล่าสุดเองก็หลุดระดับ PP ลงมา ซึ่งสะท้อนถึง sentiment ของ SAWAD เองเนี่ยที่อาจจะไม่ค่อยโอเค ดังนั้นเราก็มองว่าราคาเองก็น่าจะปรับตัวลงมาเข้าหาแนวรับถัดไปที่ 48 บาท 75 สตางค์กับ 46 บาท 50 สตางค์สำหรับตัว SAWAD นะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วน TLI นะครับ ล่าสุดเองเนี่ยเราก็เริ่มเห็นถึงการย่อตัวแล้วในวันนี้ก็ ลบไป 3 สตางค์ปิดไปที่ 12 บาท 20 สตางค์นะครับ หลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวของ TLI เองเนี่ยก็ฟื้นตัวค่อนข้างดีนะเนี่ย week ที่แล้วนี่บวกไป 11% week นี้ก็ยังทรงๆอยู่แล้วกันนะครับ แต่อย่างไรแล้วก็ตามเนี่ยถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยเราเห็นว่ามีต้านที่ 11 13 บาทเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตันๆแล้วล่ะนะครับต้าน 13 แต่ แนวรับเนี่ยอาจจะเห็นอยู่แถวโซน 11.7 กับแถวโซน 11 บาทเนาะดังนั้นก็ไม่ใช่จุดที่มีความได้เปรียบแต่อย่างไรในการเข้าขณะที่ถ้ามาดูในเชิงของภาพ time frame day เองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหลังจากราคาขึ้นไปแตะเนี่ย 12 บาท 70 สตางค์นะครับหรือไอ้ตรงเนี้ยหรือตรงแถวโซน R4 เนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วก็เริ่มย่อๆลงมา แต่ถามว่ามันถึงกับเสียทรงเลยไหมมันก็ยังไม่ได้ถึงกับเสียทรงมากนักนะ เพราะว่าจริงๆแล้วราคาก็ยังสามารถยืนเหนือระดับ PP ได้อยู่ ตราบใดที่ราคายังยืนเหนือระดับ PP ได้เนี่ยก็ยังมองว่ามีโอกาสนะที่ TLI จะฟื้นกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมให้กับทีมงานในช่อง Stock Direction ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ